อันดับแรกเราก็จะจัดตั้งศูนย์ประสานงานแก้วิกฤตผู้ประสบอุทกภัยพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็น หน่วยงานที่จะช่วยเหลือ แล้วก็เป็นการเป็นคล้ายๆเป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนสถานการณ์ น้ำท่วมหรืออุทกภัยขนาดใหญ่เนี่ยนะครับไม่ได้เพิ่งเกิดที่ภาคใต้ในช่วงที่ผ่านมา เกิดมาตั้งแต่ภาคกลางภาค ที่ อย่างเช่นที่ได้รับความเสียหายมากก็ที่อยุธยาที่บางบาน นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะเรียกร้องว่ารัฐบาลอย่าไปหลงลืมพวกนี้ก็ด้วยนะครับ แม้วันนี้สถานการณ์จะเกิดขึ้นรุนแรงที่หาดใหญ่แต่ที่อื่นก็มี ที่รัฐบาลควรที่ต้องเข้าไปช่วยดูแลแก้ไข สำหรับสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นโดย ฉับพลันนะครับที่ทางภาคใต้ในส่วนนี้พรรครวมไทยสร้างชาติได้เห็นปัญหาเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งตัวผมเองและสมาชิกพรรคที่ได้ลงไปในพื้นที่นะครับซึ่งนำโดยท่านเลขาธิการพรรคท่านชัชวาล คงอุดมก็ทำให้ทางพรรคได้ประเมินสถานการณ์และคิดว่าสิ่งที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะสามารถช่วยดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ได้นะครับก็อันดับแรกเราก็จะจัดตั้งศูนย์ประสานงานแก้วิกฤตผู้ประสบอุทกภัยพรรครวมไทยสร้างชาติเป็น หน่วยงานที่จะช่วยเหลือ แล้วก็เป็นการเป็นคล้ายๆเป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเรารับแจ้งเหตุในทุกพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับอันนี้ก็สามารถติดต่อให้ข้อมูลมาได้ ใน4ช่องทาง ช่องทางที่1ก็คือตาม QR Code นะครับที่เราได้จัดทำไว้ตามนี้นะครับ QR Code เนี่ยนะครับแล้วก็ อันที่2ก็คือเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 062-262-7416 อันที่3ก็แจ้งเข้ามาทางอีเมล นะครับของพรรค utncenter@gmail.com และช่องทางที่4ก็คือเข้ามาทาง Facebook Inbox ของพรรค4ช่องทางนี้ก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และทางพรรคก็จะรวบรวม ข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ติดตาม ผลต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนที่แจ้งเข้ามานะครับเราในฐานะที่เป็นฝ่ายการเมืองก็ขอให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชน ทุกท่านทุกจังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบในส่วนนี้แล้วก็ขอให้รัฐบาลลงไปดูแลให้ครบถ้วนทุกจังหวัดด้วยครับก็ขอให้ทุกคน ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีและก็เป็นบทเรียนอย่าให้เกิดขึ้นอีกครับ